กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ปะว่าเป็นตากล้องเนาะ
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพง
สบายด
อยู่ทั้งลาวทั้งีไทยเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อากาศอยู่ต่างประเทศ เมื่อนี้กะ
ให้น้องน้ำมาเผาบ้านให้บ่
เมื่อนี้ป้าเมากะสิพาไปอัปเดตเนาะกับป้าว่าอยู่
เออน้องเนตร
เพื่อนไอ้จอยเนาะป้าว่าเนาะ
โดย
สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศสิพาไปเบิ่งไปชมเพื่อนไอ้จอยว่าเฮ็ดฮอดขันใด สิพาไปเบิ่งเคยเฒ่าเคยใหม่ พากันอู้งานบ่หรือว่าหรือว่าเฮ็ดกระสุกกระสนเนาะของบ่ได้สนใจเนาะเพราะว่า
โดย
ปล่อยสุเพิ่นไปเฮ็ดแล้วเนาะจะกินหยังอยู่หยังบ่จ้ะ เนาะ ป้าเมาสิให้อันร้านเช้าเผาเฮือนถ่า ให้น้องเนตรนภาว่าป้าเมาบ่อยากปิด สาดกล้องให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ป้าเมาบ่อยากปิด
ปิดก็เพื่อสิแล้วเท่าได้บ้าน เพิ่นก็เลยสิให้ร้านมาเผาพี่น้อง
แม่น อ้าวมาอีกแล้วสบายดีเนี่ยลูก
สบายดีป่าลุง
เอาเพื่อนให้ป้าได้อลูกเด้อ
อืม
เดิน
ป้าสิไปทำคลิป สิไปสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งเฮือนน้องขวัญ อย่าพาหมู่เขาเล่นในเฮือนได้เขาสิหยิบ ของอันยิบป้าไปได้อลูกเด้อเล่นอยู่นอกเด้อ เป่าเฮือนให้มันกุ้มเด้อเดี๋ยวป้าซื้อน้ำปั่นให้กิน
นั่น
กินบ่น้ำปั่น เอาสีหยังคะมาป้าซื้อมาฝาก
เอาสีม่วงก็ได้
เอาสีชมพูหนึ่งจอกน้องเนตรเดี๋ยวยังลูก
เอาสีชมพู
เอาสีหยัง เอาสีส้ม
เอาสีส้ม
น้องน้ำเอาสีชมพูน้องเนตรเอาสีส้ม ป้าเมามีข่าวดีพ่อมข่าวดียังถ่าไปส้มอยู่พุ่นเลยเนาะไป
ไป
ไปป้าว่า
ย่างก่อน โอ้ภาพสลัวแห้งพี่น้องเอ้ย
ไป ไปเฮากะสลัวกะบ่ให้เพิ่นเบิ่งกะยาไปฮอดจังให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
อืมไปถ้าไปฮอดจังเบิ่งเนาะพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นอยู่อยู่แม่จะเมื่อแล้วเว้ย
จังว่าบ่แม่นสร้างเขาเจ้าเมื่อกินข้าวเลยบ่นะ
เมื่อก็อยากมาแล้ว จักว่าเมื่อปลาแล้วพี่เนาะ
เมื่อแล้ว
เออ
สร้างนะเมื่อแล้วสร้าง
แต้วแวว
เมื่อก็อยากเขา
สร้างเมื่อแล้วพี่น้อง เขาเจ้าหิวข้าวมันก็บ่ายโมงแล้วเนาะ
เฮ้ย มาอีกแล้วจ้า
มา
น้องขวัญนั่งเล่นอยู่ห่มค่ะ สร้างเมื่อกินข้าวแหละ
ว้าวมาเมื่อนี้ขึ้นโค้งเรียบร้อย
โอ้คนใส่อันนั้นเนาะ งามตังหย่องอยู่เด้ เดี๋ยวสิป้าอัปเดตเบิ่งเนาะ เขามาประว่าคอยสิอัพหัวให้เจ้า
นี่เด้ขึ้นโค้งแล้วพี่น้อง หวังว่ามื้อนี้คือสิแล้วโค้งมื้อต่อไปคือสิได้มุง
ใส่ขาวแล้วเนาะพี่น้อง ใส่ขาวแล้ว โอ้บ่ธรรมดานะนี่
อืม ได้บรรยากาศขนาดเฮือนเพิ่นก็แคมทุ่งนาแค้นอู่อยู่ห่มไม้อีกพี่น้อง
โอ้ย
<laughs>
สายนอน พักผ่อนและต้นเที่ยง
โอ้ยหม่องหม่องแคนอู่เรา
สองสี่หกแปด
ง่าขามพี่น้องแคนอู่ใส่ง่าขาม
หมองนอน
เบิ่งท่าเรานอน
สบายขนาด
ปาด เรานอนแบบสบายขนาดพี่น้อง
สบายขนาด
เพราะว่าเรานอน
มันเย็นเด้
เรา เรานอนตากลมมันเย็นเราเลยนอนหลายพี่น้อง
อ่ามันก็ม่วนแล้วอยู่พี่สะเวิร์น
<laughs> ถ้าเรานอน <laughs>
สะเวิร์นซะ
ขวัญสบายดีแน่น้องขวัญ
สบายดี มาหอดมาถึงแล้ว เขามาถ่ายที่ใกล้ๆก็ได้เด้อป้าว่า ป้าเมามีข่าวดีพี่น้อง ข่าวดีที่ถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี เบิ่งซ่องสาวแพงเนาะก็สิเห็นเนาะป้าว่า
โดยแม่นแล้ว
ก็สิเห็นว่าอันป้าเมาถ่ายเมื่อวานนี้เรื่องน้ำเนาะ
โดย
เรื่องน้ำป้าเมาว่า ขาดแปดร้อยบาท ขาดแปดร้อยบาท ในมื้อนี้ได้แล้วเด้อพี่น้องได้แล้ว มีคนให้มาแล้วเนาะทั้ง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทย
โดย
เป็นจำนวนเงินนี่บ่บ่เพียงแต่แปดร้อยแต่เป็นพันหาพี่น้อง
อืม
พันห้าร้อยบาทนี่แปดร้อยนะให้ ให้เพิ่ม ที่ทางสางเนาะปะว่า
โดย
สิเจาะสางบาดาลเนาะปะมาว่าขาดแปดร้อย
โดย
อยู่ในนี้แปดร้อยใส่สางบาดาล อีกห้าร้อยแม่นเอาใส่อันใส่เฮือนเนาะป้าเมากับสิซื้อทรายเนาะ ทรายสิลดหนึ่งพันเอ็ดพี่น้องและตอนนี้ได้แล้วห้าร้อยบาทเนาะขาดอีกหกร้อยเด้อพี่น้อง
โดย
ผู้ใดต้องการอยากซื้อทรายเนาะ และเหลืออีกสองร้อยนะเพิ่นให้ป้าเมาเนาะค่าบรรยายเพิ่นว่า <laughs> ค่าบรรยายนะสองร้อยบาทขอบพระคุณหลายๆเด้อ
โดยขอบใจ
เนาะเอฟ ซี ทุกท่านนะนะผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็
เอฟซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจทุกๆคนเนาะ
ขอบพระคุณเนาะพิเศษพิเศษก็คือเพิ่นผู้ฝากเงินมานี่แหละเนาะ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนขอให้รุ่งให้เรื่องให้ร่ำให้รวยเด้อ ให้ไอ้จอยแปดร้อย ให้ทางสาง
ถือไว้ก่อนลูก
ห้าร้อยให้เฮ็ดเฮือนป้าเมาก็สิแยกไปซื้อไว้ซื้อทรายเนาะห้าร้อยบาทเป็นพันสามเนาะ บวกเข้ากันเป็นพันสามแล้วเหลืออยู่สองร้อยเพิ่นให้ป้าเมาขาบรรยายเพิ่นว่า เขาขอบพระคุณหลายๆขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ
โดยเนาะ
เอื้อยอีทขอบคุณพะแนเอื้อย
ใจเด้อ
แม่นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝากมาให้โดย เอาเอื้อยหับไปก่อนเจ้า หับไปก่อนเนาะ เดี๋ยวหับไปก่อนขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะขอบพระคุณหลายๆสิสั่งไส้อีกโหลดหนึ่งเพราะว่าไส้สิเบิดแหละโหลดหนึ่งพันเอ็ดพี่น้องเป็นโหลดน้อย
เพิ่นอยู่ข้างๆพี่น้อง น้องขวัญอยู่ข้างๆ
ขาดอยู่หกร้อยเด้อไผอยากซื้อทรายไผสิยืนมือเขามาซอยเป็นทรายแม่น อีกหกร้อยบาทเนาะพี่น้องเอาเฉพาะเป็นหลดเป็นหลดไปเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เอาแต่ละละขั้นละตอนไปป้าเมาสิบ่เว้ารวมเนาะ
ลดน้อยหกร้อย
สิเว้าแต่ละขั้นละตอนเฮาสิแยกแยกส่วนแยกส่วนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ ถ้าบ่แยกมันสิมั่วมันสิบ่ฮู้จักจักเทื่อเนาะ อันนี้คือฮู้จักเลย ขอทรายอีกหนึ่งหลดขาดอยู่หกร้อยบาทเด้อพี่น้องถ้าผู้ใหญ่ใจใจดีทางใดอยากยื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวเอื้ออีทกะขอเชิญชวนได้เนาะ ขอขอบ <laughs> ขอขอบคุณล่วงหน้า
โดยขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะ
ดีใจแห้งพี่น้อง เกือบว่าบ่ถือ
ดีใจแทนไอ้จ่อยกับเอื้อยอีทหลายๆเนาะ
แมน
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยเนาะ
แล้วก็มีอัน มีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าคือถือแค่ประมาณสี่พันบาท บ่ถือจังได้พี่น้อง ดุบเดืองดุบเดืองนะสิเอาโยกเอาซะก่อนพี่น้องเนาะปะว่า
สิเอาแบบโยกเอา
เอาแบบโยกเอาดุบเดืองดุบเดืองเอาก่อน แล้วก็ทั้งเขตเฮานี่มันสิเจาะน้ำง่ายมันก็ราคาบ่แพง ถ้าไปเขตอื่นเขาเจาะยากเขาก็เอาแพงเนาะปะว่า
แม่น
<coughs> มันอิงตามเด้อพี่น้องเด้ออิงตามหมอง
เขตเรามันเจาะน้ำง่าย
แม่นหมองยากเขาเอาแพง
บ่พอมื้อก็ได้น้ำทางเราน่ะ
แม่นแม่นเจาะง่าย สามสิบกว่าเมตรเนาะปะว่าได้น้ำแล้วเนาะบ้านเฮาเนาะ
โดยสามสิบกว่าเมตรก็ได้ใช้
แม่นบ่พอมือพอวันได้น้ำแล้ว และป้าเมาก็สิเอาซ้ำโยกก่อนถ้า ถ้าว่าได้ไฟเหียบห้อยจังสี จังสีตามขั้นตอนจังเป็นใดก็จังว่าไปเนาะป้าว่าเนาะ
โดย
เอาตามขั้นตอนก่อน เอาที่ละเก้าละเก้าพี่น้อง บกความขันเนาะมันสีมันสีบริหารยากเนาะ
โดย
เนาะป้าว่าแม่นตะว่า
แม่นแหละ
เอาซ้ำโยกก่อนเอาซ้ำนี่ก็ดีใจเนาะเอื้อยเนาะ
มันจั่งบ่ยาก
โดย
แม่นเพราะว่า <coughs> เอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นสิยังบ่ฮู้เรื่องได้พี่น้อง
คำว่าโยกเอา
โยกเอาฮู้เรื่องอยู่แต่ว่า ในคลิปในคลิปที่ผ่านมาน่ะ สิมีเอื้อยใหญ่ใจดีแล้วก็มีป้าแน่เพิ่นช่วยเหลือเขามาและป้าเมาแบ่งเป็นนั่นค่าไฟเอื้อยอิด
โดย
แต่ว่ายังบ่พอเอื้อยเงินน่ะได้อยู่หมื่นเอ็ด
โดย
กับเศร้าบาท
โดย
ขาดอยู่ สามพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ค่าไฟ
ขาดอยู่สามพันบาทสำหรับค่าไฟเนาะถ้าผู้ใดอยากยื่นมือเข้ามาช่วยสิเป็นทรายบ่หรือว่าสิเป็นค่าไฟบ่กะ บริจาคเข้ามาได้เนาะยินดีต้อนรับเนาะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะ
โดยขอขอบคุณล่วงหน้าหลายๆเด้อ
สบายดีสบายดีได้ไลฟ์ไปได้แหละเพราะว่าสิจบแล้ว
ได้แปดนาที
โอ้เดี๋ยวก่อยไปอัปเดตทั้งนั้นต่อสำหรับตัวนี้หยุดก่อนต้อง
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ควัน
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้เดี๋ยวแม่ไปเอา
น้องควันอยากได้เดี๋ยวเอาใหม่ลูกเดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้เดี๋ยวแม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าให้ใหม่เนาะลูกเนาะ
เดี๋ยวแม่ไปให้
เดี๋ยวป้าให้ใหม่ป้าว่ามายั่วยวนหลาย อีนางอยากได้น้ำบ่ เออเดี๋ยวไปเอามาให้น้องควันแหน่กับเอื้อยอีทพูละโจกไปเอามาอีกไป
ถือกลับคืนไปเด้อลูก ไปเอาตัวหน่อยมา เพราะว่าเขา
เอาตัวใหม่มา
ไปเอาตัวอันแม่ปั่นให้นะมาจอกหนึ่ง
เอาสองจอกเอาสองจอกเอาจอกสามพันได้นั่ง
ตัวแม่ปั่นแล้วนะเอามาแล้วลูก
เออตัวปั่นนะเอามาสองจอกให้เอื้อยอีทกับอันน้องควัน มันอยากน้ำปั่นที่เศร้าหยิดเศร้าใหญ่นะถ้าเอากับลูกเขายังไปปั่นเด้อเขายังไปปั่นเด้อ
เมื่อเมื่อวาน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากกิน
อืม
เมื่อวานนี้ข่อยมามามาเบิ่งในเพื่อน
เพิ่นมักน้ำปั่นกับน้ำส้ม
เพราะว่าคนอยู่ด้านหลังป้าว่าน่ะอยู่หลังกล้องน่ะถือน้ำปั่น นั่ง น้องจังเศร้าอยู่ไหวไหวอยู่ โอ้ยโปดโพเอามาอยู่อยวนเป็นตามากอกจะขีดมันอีผู้อยู่หลังใหม่ มันก็อยากแต่ว่าอย่าว่าแต่น้องควันปลาเหมายังอยาก เอามาอ้างกันแนวกิน
เมื่อเมื่อวานกับค่ำย่างมาเบิ่งเพื่อนบ่เห็นไผย่างกลับเมือง
นี่
โดยเบื้องบาทเบื้องบาทมันเมื่อวาน
โอ้ เมื่อวานนี่ย่ำแรงย่างมาเบิ่งเฮือนแม่ว่าบ่เห็นไผกลับเมื่อโอ
ข่อย ข่อย้อาบน้ำข่อยอาบน้ำเอื้อนอาบน้ำบ่บ่อาบหนีมา
หูจักเนาะ <laughs> หูจักเนาะ
รู้จัก
หูจัก
นั่งดีๆนี่
เด้
หูจักความนั่งงามๆลูกนั่งงามๆนั่งงามๆเด้อ
นั่งดีๆ
เด้
โอ้ยเผาเอาเลย
เพิ่นอยากกินน้ำพี่น้อง
ให้เอื้อยอีทอันหนึ่ง กินน้ำเย็น
ถือดีๆเนี่ย
บีบเหี่ยเบิดเลย
อ่ะโดด
โอ
เด็กก็ขึ้นโค้งเรียบร้อยอีหยังก็
้
แต่ตอนนี้สร้างเพิ่นมากินข้าวนะพี่น้อง
บอกว่า บอกว่าคอยว่า
อุ้ยกลางแดดหลายเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยที่ภาพมันรั่วภาพมันนะมันแจ้งแม่งโพด
เดี๋ยวป้าเมาสิเบิ่งว่าสิจัดประตูใส่หม่องได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดยก็ให้มันเป็น
เดี๋ยวป้าเมาสิเว้าลังไม้เนาะจังบ่แล้วจังมาหับชมเบิ่ง
ให้มันเป็นรูปร่างจังจัด
ก็สิขอจบคลิปสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดยมาฮอดนี้ก็สิขอปิดคลิปเนาะพี่น้อง
ฝากติดตามชมหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสะแพงเด้อพี่น้อง
โดย
แดดแดดพี่น้องเอ้ย
แดดแห้งแห้ง
เนาะป้าเมาก็ให้ร้านน้อยเผาเฮือนถ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสะแพงในเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> โดย มาทางพี่เนาะ
ถ้าส้มคลิปหน้าว่าเฮามีหยังต่อไปเนาะพี่น้อง
สำบายด
สำบายดีี